Everest 2.2 คันนี้ FC อยู่ตรงข้าม เรานี่เอง หมู่บ้านกฤษดานคร อันนี้ก็มาจาก YouTube นะ อันนี้คือ ใกล้มากเลยคันนี้ อยู่ตรงหมู่บ้านกฤษดานคร ตรงข้ามถนนแจ้งวัฒนานี่เองนะ ใกล้ๆ FC เรา นำรถมาตรวจสอบ คันนี้เมื่อเช้าผมเป็นคนขับทดลองเองนะ อาการคือ 1 2 ขับได้ปกติ แต่พอกด 3 ไป 4 นะฮะ รถจะมีอาการ รอบเร่งประมาณ 4-5 พันรอบแล้วรถไม่ไป ประมาณว่าเกียร์วืด เกียร์เว่าประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ เบื้องต้นนะผมแจ้งแก ให้ยกเกียร์ลงตรวจสอบ ก่อนนะครับ ประมาณว่าต้องเปิดอ่างดูก่อน ถ้าเจอเศษผ้าคลัตช์นะครับ คันนี้ต้องยกเกียร์ลงนะ แล้วก็เผื่อใจเรื่องวาล์ว body ด้วยนะครับ เอาคันนี้ เปิดอ่างเกียร์มาจะเจอคราบโคลน อย่างนี้เลย อย่างเยอะนะฮะ แล้วก็ ให้ดู จะเจอเศษนะครับ เศษผ้าคลัตช์ คันนี้เพิ่งมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์มานะ ยังใหม่ๆอยู่เลย ครับคันนี้ก็ ต้องยกเกียร์ลงดูหม้อเกียร์ว่าผ้าคลัตช์ชุดไหนร่อนนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ สำหรับ 2.2 Everest นะครับ รับเข้าเมื่อวาน นะ วันนี้ก็ยกลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูสภาพในเกียร์นะ ก็เล่าเรื่องเกียร์กันเป็นส่วนมากนะสำหรับ Ford Everest ก็คือคันนี้ก็ เข้าอู่แห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไปดูปัญหามันไม่จบคันนี้เคยทำมาแล้ว เคย overhaul เกียร์มาแล้วนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ไม่นานนะครับ ใช้งานได้ไม่นาน เกียร์ก็เกิดปัญหา เมื่อวานผมออกไปวิ่งทดสอบนะก็คือ 1 2นะครับ 1 2นะรถวิ่งปกติ พอ กดเข้าเกียร์3ไป4นะฮะ3ต่อ4รถจะมีอาการว่าวนะครับ คือว่าว สมมติเราเร่งเครื่องอยู่ประมาณ 3,000 รอบนะครับนืดไปเรื่อยๆ พอเข้าเกียร์3ไป4รถ จะมีอาการว่าวคือเกียร์หายไปเลยนะรอบเครื่องตวัดขึ้น 4-5,000 รอบเลยนะครับ ก็ตกใจนะ คิดว่าเครื่อง overrun นะไม่ใช่ จริงๆเป็นที่ เกียร์มันหลุดนะครับ เกียร์หลุดเกียร์ว่าวนะฮะ ประมาณนี้นะ ไปดูสภาพภายในเกียร์ เกียร์ยกลงมาแล้วนะ ไม่ต้องกลัวนะ สภาพเราก็ประมาณนี้แหละนะ แต่ว่าจบทุกคันนะครับ อ่ะครับเกียร์ลูกนี้หม้อเกียร์เป็นหม้อแยกเป็นชิ้นๆแล้ว สำหรับปัญหาของคันนี้เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือเกียร์ ว่าวเกียร์หายนะฮะก็คือแผ่นผ้าคลัตช์ร่อนนะครับ เกียร์ไม่จับเลยนะฮะ เกียร์ไม่จับเลย คือแผ่นคลัตช์ ในเกียร์มันร่อนเมื่อวานที่เปิดลงก็คือ ท้องอ่างนะครับ ท้องอ่างจะมี เศษ ของผ้าคลัตช์อยู่นะเมื่อวานนี้ ที่ถ่าย ในคลิปให้ดูนะครับ ชุดผ้าคลัตช์เราตรวจสอบแล้วนะครับก็คือตรงเนี้ยมันถึงเหล็กแล้ว พุทแผ่นเพจมันเป็นรอยนะครับ แผ่นเพจเป็นรอยก็เลย ต้องหา แผ่นเพจเปลี่ยนด้วยนะครับสำหรับ เกียร์ลูกนี้นะฮะ ส่วนหม้ออื่นก็ยัง ผ้าคลัตช์ยังปกติดีอยู่นะครับเห็นไหม ให้ได้อยู่นะ ผ้าคลัตช์ เอ้ยอันนี้ก็ร่อนมาเนี่ย ร่อนแล้ว ว่าไหนใครเป็นคนเช็ค
อ๋อมันเปื่อย
ว่าเปื่อยนี่ผ้าเทียมนะเนี่ย
ไม่เทียมหรอกเป็นผ้าคัดใหม่ ผ้าคัด MC
นะ
ใช่
ถึงว่าสีมันแปลกๆสามที่ไหน นี่มีกี่แผ่นนี่สี่แผ่น ผ้าคลัตช์ร่อนติดมือเลย สองหม้อ งานเข้าอีกแล้ว
จ่ายสองหม้อ เพิ่มเติม
<laughs> เพิ่มเติมอีกแล้วว้า
ไหนต้องเช็คก่อน
เช็คใหม่เช็คใหม่ เช็คใหม่เลย อันนี้ถ้าปล่อยไปแล้วเรียบร้อยเลย งานย้อน อีกหนึ่งปัญหาของคันนี้นะทำไปไม่จบแน่นอน ทำไปไม่จบแน่นอนก็คือว่าคันนี้มีการเปลี่ยนวาล์ว body มานะครับ คันนี้มีการเปลี่ยนวาล์ว body มาเลขวาล์ว body เราตรวจสอบแล้วนะครับ ไม่ตรงนะครับ ไม่ตรงกับ สติกเกอร์ <laughs> หรือเลขกลยุทธ์นะครับที่ติดไว้ตรงข้างเกียร์นะฮะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ MC นะครับส่วนวาล์ว body นั้นนะครับวาล์ว body เป็นของ ตัวแรกแตงโมนะครับ คือแรกๆอาจจะใช้ได้แต่ถ้าใส่ไปจะเกิดปัญหาในภายภาคหน้าหรืออนาคตนะฮะ ก็คันนี้จะมีสมองเกียร์หนึ่งลูกนะครับ เกียร์วืดเกียร์เว่าเกียร์กระตุก นะฮะ สมองเกียร์หนึ่งลูกแล้วก็ชุดแผ่นคลัตช์นะฮะ จบงานใช้ยาวๆนะสำหรับคันนี้นะ เอเวอเรสต์ 2.2 คันที่เราทำการ overhaul เกียร์นะครับ FC เราอยู่ แถวแถวหมู่บ้านกฤษดานครนี่เองนะครับ อยู่ตรงข้าม เมืองทองธานีเรานี่แหละนะฮะ กับคันนี้ ทีมงานประกอบเสร็จจบเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ ทีมงานเราก็ออกวิ่งทดสอบเรียบร้อยนะครับจบแล้ว พร้อมส่งนะครับ นี่ งานเราก็รวดเร็วทันใจนะฮะปัญหาระบบเกียร์นะครับ นัด เข้ามาทำการตรวจสอบ เช็ค แล้วก็ทำการซ่อมนะครับ คันนี้ก็มาเมื่อวานตอนเย็นนะฮะตอนนี้ก็ เที่ยงเสร็จแล้วนะครับ 2.2 Ford Everest โอเวอร์ฮอนเกียร์ใหม่ เกียร์มีอาการวืด ว่าว รอบวิ่งขึ้นสูงนะครับ นะชัดเจนนะครับกับทางอู่ของเราอะไรที่เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนนะถ้าไม่เปลี่ยนก็จะบอกนะครับถ้าเกิดปัญหา ก็จะบอกนะฮะ ทำแล้วเสี่ยงไม่จบก็จะบอกนะครับ ไม่อยากได้เงินนะครับ อยากได้ความมั่นใจนะอยากได้ความชัดเจนนะครับ สำหรับเงินทองนั้นถ้าทำออกไปแล้วมันไม่ได้ดีก็ไม่อยากได้นะแต่เราทำออกไปแล้วได้กลับมา งานออกมาดีอันนี้อยากได้นะถ้าทำแล้วมันไม่ดีนี่จะบอกเลยนะครับ ทำพอใช้ได้ไม่ทำนะครับ ยกกลับดีกว่า <laughs> สโลแกนแล้วก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ นะครับ เอาเดี๋ยวคันนี้ทีมงานออกไปวิ่งทดสอบอีกหนึ่งรอบนะแล้วก็กลับอู่โทรแจ้ง FC มารับได้เลยนะครับสำหรับ Ford Everest เครื่องยนต์ 2.2 โอเวอร์ฮอนเกียร์ 6R80 นะสำหรับงาน Ford Everest นะครับก็ ทำเกียร์นะครับก่อนหน้านี้ก็มีการโอเวอร์ฮอนเกียร์มาแล้วนะครับ สมองเกียร์ ใส่มาไม่ตรงรุ่นด้วยนะก็คือเป็นตัว แตงโม มาใส่กับตัว MC นะครับ คือมันไม่ตรงรุ่นนะครับมันก็ ถ้าเป็นช่างที่แบบ โคตรเซียนหรือชำนาญแล้วนะครับ อันนี้ใส่ได้นะครับแต่ถ้าไม่โคตรเซียน หรือว่ายังไม่ชำนาญนะครับ อาจจะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับสมองเกียร์ใส่ไปแล้วเกิดการกระตุกอย่างรุนแรงนะครับ ทำงาน เขาเรียก มันไม่ตรงรุ่นอ่ะใส่ไปมันเกิดปัญหาแน่นะครับ หรืออาจจะให้สมองเกียร์ตัวนั้น เสียไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ เป็นข้อ วิเคราะห์วินิจฉัยโรคนะในการ ซ่อมเกียร์ 6R80 นะครับใน Everest คันนี้นะครับ สำหรับคันนี้เราก็ ส่งงานไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับ จบไปนะ1คัน นะครับ งานซ่อมเกียร์ก็ ต้องโทรเข้ามานัดหมายก่อนนะครับทำการ แก้ไขนะครับ สำหรับปัญหาของคันนี้ก็มีชุดปลั๊กคลัตช์นะครับ มีอยู่ 2-3 หม้อนะบางตัว คันนี้ FC ต้องการประหยัดนะคือบางส่วน ชุดผ้าคลัตช์ที่มัน เสียหายนะครับ ก็เปลี่ยนแต่ตัวไหนที่พอใช้ได้ก็ ใส่คืนไปก่อนนะก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วน งานรับประกันนะก็ต้องดูหน้างานแหละเพราะว่า ถ้าซ่อมแบบนี้นะการรับประกันก็อาจจะได้ไม่ 100% นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ การรับประกันที่ ดีที่ถูกต้องก็คือ การเปลี่ยนนั้นต้อง ซ่อม ของชุดผ้าคลัตช์เนี่ยแยกไม่ได้นะต้องเปลี่ยน ให้ครบเซตดีกว่านะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าผ้าคลัตช์ ตัวที่ใส่กลับไปบางอันนะฮะ มันอาจจะร่อนในภายภาคหน้านะถ้าเกิดปัญหาต่อแล้วก็มาทะเลาะกันนะ อันนี้อาจเกิดปัญหาได้แต่ว่าเราก็คุยป้องกันตนเองไว้ด้วยนะครับ รื้อออกมานะดูภายในถ้ามันเกิดปัญหาในภายภาคหน้า ก็ต้องดูว่าชิ้นส่วนอะไรที่เปลี่ยนไปนั้น นะ เป็นของใหม่หรือของเก่ามันดูออกอยู่แล้วนะครับรื้อออกมายังไงก็รู้นะครับ ความต่างมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ สำหรับ ปัญหาคันนี้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วประกอบกับแล้วก็วิ่งทดสอบเนียนกริบนะแต่ว่า ชิ้น FC ต้องการเซฟบางส่วนนะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะฮะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะอย่าลืมนะช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับ กดไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะฮะวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ